แต่ นี่เป็นเงินเดือนก้อนสุดท้ายของเธอนะ
แต่กาแฟของเราอ่ะมันขายไม่ดีเลยนะพี่ต้น กวางอยากไปทำงานอย่างอื่นอ่ะ
ผมอยากมีแฟน เหมือนคุณกวางจังเลยนะครับ
คุณโฟนเขาไม่เคยรักใครจริงเลยนะคะ ผู้หญิงที่ทำงานที่เนี่ยเสร็จคุณโฟนแล้วทุกคน
พอเถอะแป๊กเธอไม่ต้องมาทำเป็นห่วงฉันหรอก
ไอ้ความไว้ใจนะ มันเป็นแค่เส้นบางๆ มันขาดแล้วก็ผูกใหม่ ผูกแล้วก็ผูกอีก ยังไงก็เป็นปม
พี่ต้นคะ เราจำเป็นต้องทำแบบนี้กันจริงเหรอคะพี่ต้น
จริงจ้ะกวาง ถ้าเราสองคนไม่ทำแบบนี้นะ เราสองคนก็ต้อง
คุณต้นคะ คุณต้นเรียกแป๊กมามีอะไรหรือเปล่าคะ
แต่ นี่เป็นเงินเดือนก้อนสุดท้ายของเธอนะ
หมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่าฉันกับพี่ต้นน่ะ จะปิดบริษัทนี้แล้วสิ เพราะฉันกับพี่ต้นน่ะทนแบกรับหนี้สินไว้ไม่ไหวแล้ว
แล้ว คุณสองคนจะไปทำอะไรกันต่ออะคะ
ฉันสองคนก็ต้องหาอะไรทำนะ ก็คงต้องไปทำอะไรที่มันใช้เงินทุนไม่มาก เอ่ออาจจะไปเปิดร้านกาแฟก็ได้ เพราะว่ากวางบอกฉันว่าฉันทำกาแฟอร่อย
แล้วเธอล่ะแป๊ก
ก็ คงต้องให้เพื่อนฝากงานที่ใหม่ให้อะค่ะ
อืม ฉันต้องขอโทษเธอเลยนะแป๊กนะ ที่ทำให้เธอต้องตกงานนะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณต้นแป๊กเข้าใจ งั้นขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กวาง พี่ต้นขอโทษด้วยนะ ที่ต้นทำให้กวางเนี่ยต้องลำบาก แต่กวางไม่ต้องห่วงนะ พี่ต้นจะพยายามไม่ให้กวางลำบากนะ
แต่กาแฟของเราอ่ะมันขายไม่ดีเลยนะพี่ต้น กวางอยากไปทำงานอย่างอื่นอ่ะ พี่ต้นให้กวางไปทำงานเถอะนะ นะนะพี่ต้นนะ
มันจะดีเหรอกวาง กวางอ่ะไม่เคยเป็นลูกจ้างใครเลยนะ
กวางทำได้ค่ะ ดีกว่ามานั่งรอลูกค้าอยู่ที่เนี่ย
แล้วกวางจะไปสมัครงานที่ไหนอ่ะ
อืมกวางก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะ
ไปสมัครงานที่บริษัทผมไหมครับ ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครพนักงานหลายตำแหน่งเลยครับ
ไปค่ะไป ว่าแต่ บริษัทคุณอยู่ที่ไหนล่ะคะ
เดี๋ยวผมส่ง location ให้แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
งั้นผมเอากาแฟร้อนแก้วนึงครับ
ได้ค่ะ ตอนที่ต้องทำกาแฟ ได้งานทำแล้ว
กาแฟร้อนไม่ใส่น้ำแข็งนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับได้
กาแฟร้อนไม่ใส่น้ำแข็ง โอ้ยจะมาตกอะไรตอนนี้เนี่ย โอ๊ยเปียกหมดเลย
เอ้า คุณกวาง มาทำอะไรเหรอคะ
อ๋อ พอดีฉันมาสมัครงานอะแป๊ก
มาสมัครงานเหรอคะ
แล้ว ฉันต้องไปสมัครงานตรงไหนอะ
อ๋อ ที่ห้องฝ่ายบุคคลเลยค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ
อ๋อโอเคขอบใจจ้ะ
คุณกวางครับ
ค่ะ
เอกสารที่ผมให้ทำครับ ได้ยังครับ
อ๋อ เสร็จพอดีเลยค่ะคุณโฟน เอกสารค่ะคุณโฟน
ขอบคุณครับ คุณกวางนี่เก่งจังเลยนะครับ ไม่เสียแรงที่ผมรับเข้ามาทำงานเป็นเลขาของผมนะ
ขอบคุณค่ะ
ผมอิจฉาแฟนคุณกวางจังเลยนะครับ ที่ได้คุณกวางเป็นแฟนอะ ทั้งสวย แล้วก็ทั้งเก่ง ผมอยากมีแฟน เหมือนคุณกวางจังเลยนะครับ
<laughs> อืมถ้าไม่มีอะไรแล้วกวางขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ
คุณกวางครับ เย็นนี้ว่างไหมครับ
อืม ทำไมเหรอคะ
ผมจะชวนคุณกวางไปทานข้าวเย็นนะครับ
อืม ว่างค่ะ
งั้นเย็นนี้เจอกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะออกไปธุระก่อนแล้วก็ตอนเย็นผมจะกลับเข้ามารับนะครับ
ค่ะคุณโฟน
ได้ครับ
ว่าไงจ้ากวาง
พี่ต้นคะ เอ่มวันนี้กวางจะกลับดึกไหมนะคะ พอดีกวางคีย์งานไม่ทันนะคะ งานยังไม่เสร็จเลยอะ
เออเออให้พี่ต้นไปรับไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่ต้นเดี๋ยวกวางกลับเองได้ค่ะ
เออจ้ะก็ได้จ้ะโอเคนะ
ค่ะ
คุณกวางคะ
มีอะไรเหรอแป๊ก
คุณกวางอย่ายุ่งกับคุณโฟนเลยนะคะ
ทำไมเหรอ
ก็คุณโฟนเป็นคนไม่ดี แป๊กกลัวว่าคุณจะโดนหลอก เมื่อวานแป๊กได้ยินว่าคุณจะไปกินข้าวกับคุณโฟน ก็เลยรีบมาเตือนนะคะ คุณโฟนเขาไม่เคยรักใครจริงเลยนะคะ ผู้หญิงที่ทำงานที่เนี่ย เสร็จคุณโฟนแล้วทุกคน
รวมถึงเธอด้วยอย่างนั้นเหรอแป๊ก
ไม่ค่ะ แป๊กไม่เคยมีอะไรกับคุณโฟน
แล้วทำไมเธอถึงไม่เสร็จคุณโฟนล่ะ นี่ ที่เธอมาบอกฉันอะเธอหวังดีกับฉันหรือว่าเธออิจฉาฉันกันแน่ ฉันชักจะไม่แน่ใจแล้วละสิ ที่เธอบอกกับฉันว่าผู้หญิงทุกคนเสร็จคุณโฟนหมด แต่ยกเว้นเธอ
ก็เพราะว่าฉันไม่เคยเล่นด้วยกับคุณโฟนไง
พอเถอะแป๊กเธอไม่ต้องมาทำเป็นห่วงฉันหรอก แล้วฉันจะทำให้เธอเห็นว่าคุณโฟนอะต้องหยุดที่ฉันคนเดียวเท่านั้น
นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณกวางจะเลิกกับคุณต้นอะ
ใช่ ฉันไม่อยากมีหรอกนะไอ้ผัวที่ขายกาแฟแบบนั้นน่ะ <laughs> ฉันน่ะอยากสุขสบาย ฉันอยากเป็นเมียเจ้าของบริษัทอย่างคุณโฟนไงล่ะ เธอไปได้แล้ว ฉันจะทำงาน
กวางจะไปไหน กวาง มาคุยกันก่อน กวาง กวาง จะไปไหนกวาง ฮะ
ก็ไปจากชีวิตพี่ไง ฉันอยากมีชีวิตที่สุขสบายเหมือนเดิม แล้วตอนเนี้ย มันก็มีคนที่ทำให้ฉันน่ะได้สุขสบายเหมือนเดิมแล้ว
มันเป็นใคร ไอ้โฟนใช่ไหม
ทำไมพี่ต้นรู้อ่ะ
ทำไมพี่จะไม่รู้ ไอ้โฟนน่ะมันเป็นเพื่อนรุ่นน้องของพี่ กวาง พี่สงสารกวางนะ ที่กวางทนยืนขายกาแฟกับพี่ พี่ก็เลยไปฝากงานที่บริษัทของไอ้โฟนมันให้กวาง กวางรู้ไหม พี่ลองใจกวาง ดูซิว่ากวาง จะรักพี่ต้นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า แต่แล้ว กวางก็ไม่ได้รักพี่เลย กวางไปเจอไอ้โฟน กวางก็ทิ้งพี่
พี่ พี่โฟนเป็นเพื่อนพี่เหรอพี่ต้น แล้วพี่แกล้งลองใจฉัน พี่ต้น กวางรักพี่ต้นนะ กวางขอโทษนะพี่ต้น ที่กวางคิดผิดไปอ่ะ
กวางคิดผิด เพราะกวางมารู้ความจริงใช่ไหม พี่ไว้ใจกวางมาตลอด เพราะพี่คิดว่ากวางรักพี่อยู่คนเดียว
พี่ต้น เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะพี่ต้นนะ นะพี่ต้น
กวาง ไอ้ความไว้ใจน่ะ มันเป็นแค่เส้นบางๆ มันขาดแล้วก็ผูกใหม่ ผูกแล้วก็ผูกอีก ยังไงก็เป็นปม เราเลิกกันเถอะกวาง เราจบกันแค่นี้
พี่ต้น พี่ต้น นี่พี่ลืมเวลาของเราไปแล้วเหรอ ว่าที่ผ่านมา เราเคยรักกันมากแค่ไหนอะ
กวาง เวลามันช่วยอะไรเราไม่ได้แล้ว รู้ไหม มันเป็นแผลในใจของพี่ มันใช้เวลาในความรักของเรา เอามารักษาไม่ได้หรอกกวาง กวางไปซะเถอะนะ ไปจากชีวิตพี่ ไปตามทางของกวางเลย และต่อไปนี้นะ ระหว่างพี่กับกวางอ่ะ มันเป็นแค่เส้นขนานกัน ไม่มีวันประจบ จำเอาไว้ดิกวาง
พี่ต้น พี่ต้นขอขอโทษ พี่ต้น ทำไม
ก็คุณโฟนเป็นคนไม่ดี แป๊กกลัวว่าคุณฟาง
ฟัง
คุณฟางแล้วมาจากไหนนี่อืม
ทำไม แอน
แป๊กไม่เคยมีอะไรกับคุณโฟน
แล้วทำไมเธอถึงไม่
เข้าตรงนี้
ไม่เสกคุณโฟนใช่ปะ
ใช่ ไม่ค่ะ
ไปสมัครงานที่บริษัทผมไหมครับ
เข้าใหม่เลย
<laughs> ลิ้น
เข้าใหม่เลยมึงนี่
อะไรวะ
ลิ้นมันจะยาวไปไหน
เข้ามาได้แล้วมามา
ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครพนักงานหลายพนัก
เอา
หลายตำแหน่งหลายแผนกบวกกัน
เอาเอาสักแก้วไหม
หลายตำแหน่ง
เอาใหม่เลยนี่ยังไงวะ
โอ้ยไม่ต้องแล้วละมั้งบรรยากาศอย่างนี้
แก้วไหม
เออ
น่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ็คเดี๋ยวพี่แจ็ค
บรรยากาศอย่างนี้
ไอ้โฟนอ่ะมันเป็นเพื่อนรุ่นน้องของพี่เอง พี่สงสารกวางนะ ที่กวางยืนทนขายกาแฟกับพี่ พี่ก็เลยฝากงานให้กับไอ้โฟนมัน
เข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่พี่สงสารกวางนะ
แบบ
อะไร
เดี๋ยว
อะไร อะไรเนี่ยอะไร อยู่ดีก็โอ้
โอ้แจ็คสันหวัง
โอ้โห เขามาได้ลงดินทำไมเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ
คืออะไรคือคือเขากำลังถ่ายถ่ายละครกันอยู่
้ โอ้คือ
แล้วใส่หูฟังใส่หูฟังสองอัน เขากำลังซีนอารมณ์เขากำลังมองเขากำลังนี่
อ่า เขาซ้อมกันเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว
มึงก็ โอ้ อะไรคืออะไรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ